พิสูจน์ด้วยตาของคุณเอง ทำด้วยมือของคุณเอง แถมชุดทดสอบแสงสีฟ้าทุกกล่องเมื่อซื้อแว่นแบรนด์เซเกอร์ ดูในคลิปได้เลยครับ ทดสอบให้เห็นชัดๆเลยว่ากรองแสงสีฟ้าได้จริง เวลาแสงสีฟ้าโดนตาจะส่งผลเสียต่อดวงตาในหลายด้าน ลองหาข้อมูลดูได้ครับ เพราะมีงานวิจัยเกี่ยวกับผลเสียของแสงสีฟ้ามากมาย ในชุดประกอบไปด้วยแว่นกรองแสงสีฟ้า กล่องแว่นที่เช็ดแว่น ซองแว่น สายคล้องคอที่ปรับขนาด และชุดทดสอบการกรองแสงสีฟ้าด้วยตัวคุณเอง มีให้เลือกทั้งหมด 6 สี 2 แบบ 1 แบบคลาสสิก 2 แบบโมเดิร์น แว่นกรองแสงแบรนด์เซเกอร์มีผลการทดสอบจากสถาบันระดับโลกยืนยันว่ากรองแสงสีฟ้าได้จริง ขาแว่นยืดหยุ่นงอได้ไม่หัก มีข้อต่อให้ปรับตามโครงหน้า ปรับตามอายุเพื่อความกระชับ ใช้ได้ตั้งแต่ 3 ขวบถึง 15 ขวบ มีสายคล้องแว่นสำหรับกันตก จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แถมมาให้ด้วยครับ วัสดุทุกชิ้นระดับพรีเมียมเกรด เกรดเดียวกับแบรนด์ของอิตาลีและฝรั่งเศสที่ขายกัน 3-5 พันบาท คุณภาพสูงมากจริงๆ มั่นใจได้ว่าคุณภาพเกินราคา เอาชื่อเสียงของร้านปั๊มนมเป็นประกัน แสงสีฟ้าอันตรายกว่าที่คิด เลี่ยงไม่ได้แต่เราป้องกันได้ เลือกแว่นกรองแสงสีฟ้าแบรนด์เซเกอร์ มั่นใจอุ่นใจปลอดภัยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ